ประเพณีชักพระสุราษฎร์ธานีสองห้าหกหกวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ฝนจะมาแล้วครับสุราษฎร์ธานีเราหยอดพระก่อน ได้ได้
สองห้าหกหก นะครับช่างหนึ่งกำลังหยอดเรือพระอยู่นะ
เดี๋ยวฝนมานู่นแล้ว
ฝนก็กำลังกำลังจะมาด้วยนะครับ
อืมวันอังคาร
สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาที สิบเก้านาที เออ ประมาณนั้นนะแล้วก็พี่น้องประชาชนนะ แล้วก็มาเดินหยอดเรือพระกันทำบุญร้อยวัดในวันเดียว มีที่นี่ที่เดียวในโลกเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมยังมีเวลาที่จะแวะมาเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
มีวันนี้ สามสิบเอ็ด ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม ยังอีกรวมวันนี้ก็คือ สี่ วันน่ะ ก็ยังมาทันอยู่นะ เนี่ยช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเรือพระแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นวัดแบบเล็กๆวัด
สวยสดงดงามท่ามกลางฝนจะตกนะครับ
ย่อยๆออกมาอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากทีเมื่อคืนไม่ได้ออกมาครับกำลังจะออกมาฝนตกลงมาครับพิธีเปิดก็เลยพลาดไปเลย โทษทีนะครับ ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆยามค่ำคืนมาฝากอืมช่างหนึ่งหยอดเรือพระทำบุญวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ อยู่ห่างจากร้านช่างหนึ่งนิดเดียวเอง
วันอังคาร มาหยอดเรือพระกันนะครับสุราษฎร์ธานีครับ
ตอนที่ช่างหนึ่งกำลังเดินอยู่นี้ก็มีประชาชนพี่น้องชาวนักท่องเที่ยวนะครับกำลังหยอดเรือพระกันอยู่ทั้งๆที่ฝนกำลังจะตกนะลมเริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับแต่บ่ยั่นเนาะบุญเนาะดูสิตั้งขาวแบบดำปิดปีเลย
ฝนน่าจะเล่นงานแล้วแหละชักพระ
แล้วเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับลมเริ่มแรงขึ้นแล้วครับช่างหนึ่งขอมาหาอะไรกินนิดหน่อยแล้วก็เก็บภาพสวยๆมาฝากครับหยอดเรือพระด้วยครับก็อนุโมทนาสาธุบุญร่วมบุญรับบุญร่วมกันเลยนะครับสาธุสาธุ สุขภาพดีร่ำรวยเฮงๆปัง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 ทุกคนทุกท่านครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ สวยสดงดงามมากๆอืม ตอนเย็นไม่รู้ฝนจะตกอีกหรือเปล่านะว่าจะออกมาเที่ยวกัน อ่าอากาศดีหน่อยสิ ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับงานประเพณีชักพระสองห้าหกหก
เดี๋ยวค่อยมาเที่ยวลาวเนาะ
สวัสดีครับ
ฝนมาแล้ว